ครับพาร์ทที่สี่สิบเจ็ดกันนะครับ แม่จะขำทำไม ขำทำไม
เปล่า ไม่ได้เขา
พ่อขำอยู่
พ่อไม่ได้ขำยี
อะไรอะพ่อ
พ่อขำ
เขา
อย่างนี้
ฮะ
ดูดูคลิปมันตลก
มัน slow motion เนอะ
มันตลกเลย
โอเคเข้าไปครับก่อน คราวนี้เราจะไม่ปิดโทรศัพท์นะครับ The Crust
อะไรมันทนได้หนูก็ทนไปเถอะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตหรอก ใจไหม
เก็บ จริงๆ ผมก็มาเล่นไมน์คราฟธรรมดานั่นแหละ
ไปตอนกี้
เฮ้ย
พูดตอนขี้
เฮ้ย โอ้แม่ อ๋อ โอเคเข้าแล้ว เอ็กซ์โล เอ็กซ์โล
หนูโตขึ้นหนูก็จะเข้าใจแหละว่าการให้หนูนั่งทำอย่างเงี้ยมันไม่มีประโยชน์อะไรหรอก
ได้เหรอ
เดี๋ยวหนูโตขึ้นเองหนูก็เข้าใจเองแหละ เดี๋ยวให้เวลาอีกสองปีหนูจะเข้าใจเองแหละ
สองปีในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะ เราจะรู้เหรอ
ไม่รู้เรื่องไม่ยังไม่รู้เรื่องอะไรหรอกหนูอะ
ฮะ
ตอนนี้ไม่เข้าใจอะไรหรอกลูกรอโตขึ้นมาก่อน
อีกสองปีก็หนูอายุเก้าขวบ ก็สิต่อปสี่ดิ
หนูไม่อยากโตเร็วหรอกเพราะหนูโตเร็วหนูก็ไม่อยากโตเพราะหนูก็อยากเป็นเด็กต่อไปทุกคนไม่อยากให้อยากโตหรอก อยู่กับเธอนะทั้งหมดใจก็ไม่รู้ ทำอย่างไร
โอ้ย
รักที่มันไม่ควรเกิด
แบงค์แปดสิบออกใหม่สวยด้วยแล้วจะไปซื้อที่ไหนเนี่ย
ทำไม่ได้
อะไรอ่ะ
เนี่ย
ฮึ อยากได้มากเลยแม่ แม่แบงค์แปดสิบยัง ยังใช้ขายอยู่เหรอ
อืม
อยากได้ อยากได้ แม่หนูอยากได้ อยากได้
เออ
หนูจะเก็บไว้สักสองสามแบงค์ เพราะอะไรอะเหรอ
อืม
แต่ฉัน อยู่ดี
โตเกียวกู
มากกว่าเพื่อนสนิท
โบมาเรียวอลูเซวอซีนาวอแอปเปิล ห้องได้แล้ว โอเค โอเคเดี๋ยวเราบินงอน จริงๆผมแอบทำอะไรไปด้วยแหละ
ทำไม
อะไรในเกมไหมครับ
อืม
อ๋อ อันนี้ผมทำอันนี้ไปนะครับ น้ำตก จริงๆน้ำตกผมนี่ ต้องมีปล่อยที่ปล่อยน้ำแล้วก็ที่โรยได้ ที่ไม่ใช้แล้ว ไอ้ที่ไม่ใช้แล้ว จริงๆผมไม่ต้องการในนี้ กีราติน่า พอรู้จักโปเกมอนกีราติน่าไหม กีราติน่า กีราติน่า พ่อจริงๆหนูอยากได้ตัวคาเมกร่างเมอะไร อืม โอเคเดี๋ยวเรากลับมานะครับ โอเคมาแล้วครับ จริงๆผมต่อเติมมาครับ ปิดกำแพงแม่งเลย และเปลี่ยนจากตรงนี้เป็นมันฝรั่งแทนนะ ปิดตรงนี้ครับ นี่ มันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมแสดงพิกัดก่อนนะ อือหือ โอ้ย อุ้ยขี้มีนิดเดียว
น้ำเลย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยมามุดอะไรเราขี้ ตามน้ำ